ไปดูอีกหนึ่งการให้บริการของโรงพยาบาลศิริราชที่จะอำนวยความสะดวกมากขึ้นนะคะ โดยโรงพยาบาลศิริราชก็ให้บริการตรวจวินิจฉัยโรคผู้ป่วยทั่วประเทศด้วยการส่งสิ่งตรวจทางการแพทย์จากโรงพยาบาลท้องถิ่นผ่านทางไปรษณีย์มายังโรงพยาบาลศิริราชทั้งนี้ก็เพื่อความรวดเร็วรวมทั้งลดปัญหาในการเดินทางของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลด้วยค่ะ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้ร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดแถลงข่าวศูนย์แลบศิริราชก้าวไกลส่งตรวจได้ทางไปรษณีย์ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการที่มีคุณภาพทันสมัยและมีความหลากหลายมากที่สุดในประเทศโดยการจัดส่งสิ่งตรวจทางการแพทย์เช่นน้ำเหลืองเลือดตัวอย่างเนื้อเยื่อสารคัดหลั่งจากโรงพยาบาลและสถานพยาบาลทั่วประเทศมายังศูนย์ห้องปฏิบัติการศิริราชผ่านบริการไปรษณีย์ด่วนพิเศษในประเทศหรือ EMS ถึงที่หมายไม่เกิน 3 วันและ EMS Super Speed ส่งด่วนมั่นใจถึงไวใน 24 ชั่วโมงเพื่อความรวดเร็วในการตรวจวินิจฉัยและลดปัญหาการเดินทางของผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกล สำหรับการให้บริการจะคำนึงถึงความปลอดภัยโดยสิ่งที่ส่งตรวจทุกกล่องผ่านไปรษณีย์จะมีสัญลักษณ์เฉพาะให้เจ้าหน้าที่สังเกตได้ชัดเจนระบุปลายทางที่อยู่ของศูนย์ปฏิบัติการอย่างครบถ้วน นอกจากนี้ยังแสดงสัญลักษณ์เครื่องหมายชีวภัยสากลหรือสิ่งของที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือแพร่เชื้อ โดยยืนยันว่าระบบจัดส่งมีความปลอดภัยปกปิดป้องกัน 3 ชั้นตามมาตรฐาน
กับเขาคุยกันแล้วเริ่มวางระบบ แล้วก็เริ่มทดลองในบางพื้นที่ เพราะว่ามันได้ผลดี นะครับผลการตรวจหลายอย่างที่รู้ผลได้ จริงๆทันทีที่เลือดหรือสิ่งส่งตรวจนั้นถูกส่งมาในศิริราช ระยะเวลาที่ตรวจแล้ววินิจฉัยแล้ว report กลับไปเนี่ยใกล้เคียงกับในศิริราช เพราะเรา report เข้าไปในระบบ electronic mail นั่นหมายความตรวจเสร็จปุ๊บเราส่งอีเมลให้กับแพทย์ที่ดูแลนั้นได้ทันที โดยมีระบบป้องกันไม่ให้ความลับผู้ป่วยรั่วไหลออกไปงั้นถ้าว่าไปแล้วเหมือนกับเสมือนหนึ่งคนไข้เหล่านั้นมาตรวจในศิริราชเช่นเดียวกันครับ
สำหรับโครงการศูนย์ห้องปฏิบัติการศิริราชเป็นความร่วมมือแบบสหสาขาของทุกห้องปฏิบัติการในศิริราชมีจุดเด่นคือรายการตรวจวิเคราะห์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากล ISO 15189 และมีระบบควบคุมคุณภาพจากสถาบันระดับนานาชาติโดยให้บริการตรวจทางห้องแลบครอบคลุมทุกสาขาทางการแพทย์มากกว่า 1,000 รายการรวมถึงการตรวจพิเศษเฉพาะโรคซึ่งการส่งตรวจต้องผ่านทางโรงพยาบาลที่ผู้ป่วยไปรับการรักษาอยู่และได้รับความเห็นชอบจากแพทย์ผู้รักษาผู้ป่วยไม่สามารถส่งตรวจได้ด้วยตัวเองเนื่องจากการตรวจทางแลบแพทย์ผู้รักษาต้องพิจารณาร่วมกับอาการของผู้ป่วย